พื้นที่ของจังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับก็มีการเ, เลือกตั้งล่วงหน้าเช่นกันนะครับก็มีผู้ที่มาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศในพื้นที่การเลือกตั้งสสล่วงหน้าในจังหวัดลำพูนครับสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตนะครับเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหอประชุมและอาคารออมบุญองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับมีผู้มาใช้สิทธิ์ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตเลือกตั้งเอาไว้ครับเดินทางมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็ลงคะแนนเลือกตั้งกันอย่างเนืองแน่นครับหวังว่าจะเลือกคนดีเข้าสู่สภามาบริหารประเทศครับโดยมีนายสติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนเจ้าหน้าที่กกต.ประจำจังหวัดลำพูนร่วมสังเกตการพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้สิทธิ์บรรยากาศครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะโดยในส่วนของจังหวัดลำพูน กกต.ลำพูนได้จัดสถานที่เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งแบ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหอประชุมอำเภอเมืองลำพูนเขตเลือกตั้งที่สองหอประชุมอำเภอบ้านโฮ่งและสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งค่ะแบ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและเขตเลือกตั้งที่สองโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนค่ะ
และสำหรับการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับจังหวัดลำพูนคาดว่าจะรักษาแชมป์อัตรา ผู้ที่มาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นสมัยที่ สิบสี่ ซึ่งในครั้งนี้ครับมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะกว่า สามแสนสามหมื่น คนมีจำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ หกร้อยแปดสิบห้า หน่วยครับ